ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ทนายอั๋นตามจองเวรเรืองไกรบี้กกตฟันปมหลักฐานเท็จคดีหุ้น ไอ ที วี ก็ต้องบอกก่อนนะครับตามที่เราทราบนะครับตามที่เป็นข่าวว่าคนที่ไปร้องเรื่องของคดีหุ้น ไอ ที วี ของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นั่นก็คือคุณเรืองไกรซึ่งแน่นอนครับว่าวันนี้นะครับศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยแล้วว่า ไอ ที วี นะครับไม่ได้เป็นสื่อนะครับ ไอ ที วี ไม่ได้เป็นสื่อคุณพิธาไม่ได้ถือหุ้นสื่อนะครับเพราะฉะนั้นคดีนี้ก็คือคุณพิธารอดแต่เพราะฉะนั้นนักร้องนะครับวันนี้ก็ต้องได้รับบทเรียนนะครับก็ต้องได้รับสิ่งที่ตัวเองกระทำไม่ใช่วันนี้นะครับวันนี้นะครับนักร้องไปร้องนะครับแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นคนที่โดนร้องไม่ได้มีความผิดนะครับนักร้องก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรลอยนวลต่อไปมันก็คงจะไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นวันนี้การที่คุณจะไปร้องอะไรต้องมีข้อมูลจริงนะครับข้อมูลจริงไปร้องนะครับอันนี้ อยากให้ทำถ้ามีข้อมูลจริงนะครับแล้วมันเกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติเกิดประโยชน์ต่อประชาชนอันนี้อยากให้ไปทำแต่ถ้าเกิดว่าไปร้องแล้วเนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นความจริงนะครับมันไม่ได้เป็นข้อมูลจริงอันเนี้ยคนที่เอาไปร้องมันก็ต้องสมควรจะรับผิดชอบไม่ใช่ให้ปล่อยให้คนที่ร้องเนี่ยลอยนวลอยากจะไปร้องใครก็ได้นะครับวันนี้กฎหมายเปิดช่องให้คนสามารถไปร้องได้แต่คำถามคือทำไมกฎหมายไม่เขียนเอาไว้นะครับว่าคนที่จะไปร้องถ้าเกิดว่าไปร้องแล้วคนที่โดนร้องเขาไม่มีความผิดเนี่ยนะครับ เขาไม่มีความผิดอ่ะคนที่โดนคนที่ร้องเนี่ยจะต้องโดนลงโทษยังไงนะครับต้องมีบทลงโทษยังไงทำไมถึงไม่มีนี่แหละครับเป็นการเปิดโอกาสทำให้คนไปเอานะครับเรื่องของกฎหมายไปกลั่นแกล้งกันบอกว่าเฮ้ยนะครับตั้งข้อสงสัยตั้งคำร้องแล้วก็ไปไอ้นี่มันถึงทำให้บอกได้เลยครับว่าแน่นอนครับหลายๆคนบอกเฮ้ยมันคือการตรวจสอบนะครับถ้าบริสุทธิ์ใจอะไรนะครับมันก็ไม่ต้องไอ้นี่แต่คำถามว่าการตรวจสอบนั้นอ่ะ คุณลองคิดดูนะครับสสหนึ่งคนนะครับโดนตรวจสอบแล้วมันไม่ได้เป็นความจริงนะถ้าเป็นความจริงก็เป็นเรื่องดีสสหนึ่งคนที่โดนตรวจสอบแล้วไม่ได้เป็นความจริงไม่ได้เป็นความจริงนะครับแน่นอนครับบอกว่าเฮ้ยก็มันคือการตรวจสอบไงคำถามคือในการตรวจสอบนั้นนะครับต้องไปศาลเสียเวลาไหมถ้าเวลาที่เขาจะต้องไปศาลไปดำเนินไปแก้ตัวไปหาข้อมูลอะไรมามาแก้ต่างทั้งหมดเนี่ยนะครับว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้มีความผิดเนี่ย มันคือการเสียเวลาไหม มันคือตามให้เสียโอกาสของประชาชนไหมแทนที่สสอันเนี้ยจะเอาเวลาตรงเนี้ยไปนะทำประโยชน์ให้ประชาชนกลับต้องเสียเวลามาขึ้นลงขึ้นศาลมันใช่ไหม จริงหรือเปล่าครับเพราะฉะนั้นวันนี้คนที่ร้องก็ต้องรับผิดชอบด้วยล่าสุดอย่างที่บอกว่าวันนี้ทนายอั๋นเนี่ยตามจองเวรเรืองไกรบี้กกตฟันปมหลักฐานเท็จคดีหุ้น ไอ ที วี ทนายอั๋นร้องกกตฟันเรืองไกรนำหลักฐานเท็จปมหุ้น ไอ ที วี จี้กกตอย่าอุ้มชูต้องถีบออกฉะกัดไม่ปล่อยเรืองไกรต้องติดคุกรั่นฟ้องหมดไม่ว่าใครหน้าไหนนะครับห้ากุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีที่สำนักงานคณะกรรมการป้องคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.
นายพัฒนพงศ์สุภักษรหรือว่าทนายอั๋นบุรีรัมย์พร้อมด้วยนายวรวิทย์ รุ่งเรืองสิริผลหรือว่าลุงศักดิ์เดินทางยื่นคำร้องต่อกกตทวงทวงถามความคืบหน้ากรณีที่เคยร้องให้กกตเอาผิดนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะสมาชิกพรรคพลังประชารัฐที่เคยยื่นนะครับเรื่องพร้อมหลักฐานให้ตรวจสอบกรณีการถือครองหุ้นสื่อของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลโดยก่อนหน้านี้ยื่นเรื่องต่อกกตเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองห้าหก แต่มีแต่ก็ยังไม่ได้คืบหน้านายพัฒนพงศ์กล่าวว่านะครับสืบเนื่องมาจากที่กรณีศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยการถือครองหุ้นสื่อของนายพิธาโดยศาลวินิจฉัยว่า ไอ ที วี นะครับจำกัด วงเล็บมหาชนเนี่ยไม่ได้มีสภาพเป็นสื่อสารมวลชนซึ่งคำวินิจฉัยของศาลผูกพันกับทุกองค์กรตนจึงมาตามเรื่องต่อนะครับรวมถึงเตือนความทรงจำของนายเรืองไกรและกกตเนื่องจากในช่วงเดือนพฤษภาคม สองห้าหก นายเรืองไกรมายื่นต่อกกตต่อกกตเพื่อขอให้ตรวจสอบคุณสมบัติของนายพิธาก็อาจจะมีความบกพร่องในคุณสมบัติในการลงสมัครรับเลือกตั้งการลงรับสมัครสสเพราะถือครองหุ้นสื่อ ไอ ที วี หลังจากนั้นวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับพฤษภาคม สองห้าหก ตนได้มายื่นร้องสวนนะครับเนื่องจากคำร้องของนายเรืองไกรขาดเหตุผลไร้น้ำหนักขอให้กกตปัดตกเพราะเป็นเรื่องที่ไร้สาระและอาจจะเป็นเกมทางการเมืองเสียด้วยซ้ำต่อมาเมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองห้าหก สองห้าหก นายเรืองไกร มาให้ถ้อยคำกับกกตในฐานะที่เป็นพยานผู้ร้องได้นำพยานหลักฐานรายงานการประชุมของบริษัท ไอ ที วี หลังจากนั้นนะครับมีการมีข้อมูลเผยแพร่ผ่านสื่อสารมวลชนว่าพยานหลักฐานของนายเรืองไกรที่มายื่นต่อกกตอาจเป็นเท็จไม่ตรงกับวิดีโอที่มีการเผยแพร่ในเรื่องที่นายคิมสิริทวีชัยนะครับประธาน ไอ ที วี ถามตอบกับผู้ถือหุ้นว่า ไอ ที วี ไม่ได้มีสภาพเป็นสื่อสารมวลชนรวมถึงไม่ได้ประกอบกิจการแต่อย่างใดอีกทั้งยังระบุว่า ไอ ที วี อยู่รอวันตายรอศาลสั่งนะครับซึ่งขัดกับสิ่งที่นายเรืองไกรเสนอต่อกกตเป็นเหตุให้ ในวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองห้าหก ตนมาร้องต่อกกตเพื่อโต้ว่าเอกสารของนายเรืองไกรอาจเป็นเท็จจึงขอให้กกตตรวจสอบว่าพฤติการของนายเรืองไกรไม่ว่าจะเป็นการให้ถ้อยคำการนำหลักฐานเข้ามาสู่ระบบของกกตหกครั้งเข้าข่ายความผิดพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญพรบว่าด้วยการเลือกตั้งสส มาตรา หนึ่งสี่สาม มีโทษจำคุก เจ็ดถึงสิบ ปี นายพัฒนพงศ์กล่าวว่ากระทั่งวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองห้าหกเจ็ด ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยวินิจฉัยเป็นใจให้กับตนนะครับวันนี้ตนมาตามเรื่องที่กกตว่าตกลงจะเอาอย่างไรกับนายเรืองไกรที่ยื่นยุบพรรคก้าวไกลแม้ สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินคดีล้มล้างการปกครองของนายพิธานายเรืองไกรก็มากระโดดยื่นร้องยุบพรรคก้าวไกลต่อในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด จะดูว่าจะดูซิว่า นะจะดูซิว่ากกตจะเอาอย่างไรระหว่างเรื่องที่ตน มาร้องเรียนของให้ยุบพรรคภูมิใจไทยให้ยุบพรรคภูมิใจไทยตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองห้าหกเจ็ด กับเรื่องที่นายเรืองไกรนะครับจะเอาเรื่องไหนยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญก่อนจะรัดคิวให้เขาหมดเลยหรือไม่เรื่องของหุ้นสื่อนายพิธาผมมองว่าเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองห้าหก ที่ผมได้มาร้องได้ปักหมุดไว้ที่นี่แล้วพระแม่ธรณีเป็นพยานผมกับเรืองไกรวัดกันให้ตายไปข้างหนึ่งวัดกันให้ติดคุกไปข้างหนึ่งไม่ว่าจะออกมาหน้าไหนคุณพิธาจะได้เป็นนายกหรือไม่พรรคก้าวไกลจะถูกยุบหรือไม่ผมไม่ได้สนใจผมสนใจแค่หุ้นสื่อ ไอทีวี พรปว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตราหนึ่งสี่สามเรืองไกรต้องติดคุกขอให้กกตถีบหรือเตะนายเรืองไกรออกมาอย่าอุ้มเรืองไกรนายภัทรพงศ์ระบุ นายภัทรพงศ์กล่าวเพิ่มเติมอีกว่าในช่วงนะครับปี สองห้าหก ได้เคยยื่นต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ให้ตรวจสอบกกต.ชุดนี้เพราะการทำคดีหุ้นสื่อมีพิรุธมากมายข้ามขั้นตอนลัดวิธีการไม่นำระเบียบแบบแผนของ กฎระเบียบ ที่ตัวเองสร้างขึ้นมานะครับไม่เรียกนายพิธาเข้ามาในชั้นสอบสวนของกกต.แต่ส่งเรื่องไปศาลรัฐธรรมนูญเลยซึ่งหลังจากศาลมีคำวินิจฉัยนายเรืองไกรระบุว่าทำตามรัฐธรรมนูญ ในการทำหน้าที่ในการตรวจสอบตนถามว่ารัฐธรรมนูญฉบับไหนมีมาตราไหนที่อนุญาตให้คนไปร้องหลักฐานเท็จเข้าสู่ระบบนั้นไม่มีตนไม่ยอมปล่อยนะครับเรืองไกร อย่างไรก็ตามเรืองไกรก็ต้องติดคุก เมื่อถามว่าจะดำเนินการอย่างไรกับกกต.ในฐานะผู้รับเรื่องและส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนายภัทรพงศ์กล่าวว่าเรื่องหุ้นสื่อนอกจากนายเรืองไกรแล้วตนยังมองว่ากกต.อาจปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบโดยตนจะไปตามเรื่องที่เคยยื่นไว้กับปปช.ตรวจสอบการทำหน้าที่ของกกต.ปรากฏว่าหุ้นสื่อ ไอทีวี ไม่ใช่เพราะไม่ใช่เฉพาะนายเรืองไกรมีนายศรีสุวรรณจันยามีนายสนธิยาสวัสดีและกลุ่มสวเอาเป็นว่าไม่ว่าใครหน้าไหนไม่ว่าหน่วยงานไหนองค์กรไหนที่บังอาจเอาหลักฐานอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบกกต.และกกต.ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญจนกระทั่งนำไปสู่การวินิจฉัยในคดีหุ้นสื่อใครบังอาจทำอย่างนั้นโดนหมดครับผมตรวจสอบหมดนายภัทรพงศ์หรือว่าทนายอั๋นระบุนะครับนายภัทรพงศ์หรือว่าทนายอั๋นก็ยังกล่าวด้วยว่านอกจากนี้จะเดินทางไปทวงความคืบหน้าการยื่นให้ปปช.ตรวจสอบและเอาผิดการทำหน้าที่ของกกต.ชุดนี้ในการพิจารณาคำร้องนะครับการถือครองหุ้นสื่อมวลชนนะครับฐานปฏิบัติและละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับอันนี้เป็นข้อมูลของทนายอั๋นที่มายื่นเรื่องนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าก็ตามที่เราทราบนะครับว่าเรื่องนี้ ถ้าวันนี้ปล่อยให้นักร้องนะครับอยากจะเอาอะไรมาร้องแล้วก็รับเรื่องแล้วก็ทำให้เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาเนี่ยนักร้องต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดทนายอั๋นต้องดำเนินการนะครับเดิมเนินเรื่องนี้และประชาชนอย่างพวกเราก็คงต้องติดตามอย่างที่บอกว่าวันนี้ถ้าคุณร้องและเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเป็นประโยชน์ต่อประชาชนเป็นข้อมูลจริงนะครับอันนี้สมควรแต่ถ้าคุณร้องแล้วไม่ได้ข้อมูลจริงเนี่ยแล้วทำให้เกิดนะครับผลกระทบนักร้องก็ต้องรับผิดชอบแต่ก็อย่างที่บอกรัฐธรรมนูญฉบับนี้เขียนเอาไว้นะครับแบบนี้นะครับแต่ไม่ได้เขียนให้นะคนที่ต้องร้องต้องรับผิดชอบถึงได้บอกว่าแล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้จะไม่มีปัญหาได้ยังไงรัฐรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันต้องสมควรแก้ไขได้แล้วนะครับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้อำนาจของศาลรัฐธรรมนูญเกินไปนะครับเกินไปบางครั้งเนี่ยตามที่เราบอกว่าวันนี้เฮ้ยการวินิจฉัยเนี่ยนะครับศาลแต่ละศาลเนี่ยมันกลายเป็นว่าศาลนี้วินิจฉัยแบบนี้ศาลนี้วินิจฉัยแบบนี้กฎหมายตัวเดียวกันแต่ศาลวินิจฉัยคนละอย่างมันเป็นไปได้ยังไงครับกฎหมายตัวเดียวกันนะครับในการวินิจฉัยของศาลแต่ละศาลมันต้องไปในทิศทางเดียวกันใช่หรือไม่ถ้าอย่างนั้นกฎหมายนะครับจะมีเอาไว้ทำไมครับกฎหมายตัวเดียวกันแต่ศาลแต่ละศาลวินิจฉัยแตกต่างกันและเป็นอำนาจของศาลแต่ละศาลจะวินิจฉัยไปยังไงก็ได้ กฎหมายก็ไม่มีความหมายเลยครับ เพราะศาลจะวินิจฉัยไปยังไงก็ได้แบบนั้นหรือมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ